เซลล์มะเร็งชอบกินน้ำตาลจริงไหมคะ
คงไม่ใช่ชอบกินน้ำตาลนะครับ คือเขาชอบอะไรที่เป็นพลังงาน เพราะทุกอย่างเวลาที่มีการแบ่งตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยก็คือเซลล์ที่มีการแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการแบ่งตัวยิ่งรวดเร็วมากเท่าไหร่ มันก็ต้องการพลังงานมากเท่านั้น เพราะฉะนั้น น้ำตาลก็จะเป็นกลูโคสก็จะเป็นพลังงานตัวหนึ่ง อันนี้ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็จะใช้พลังงานจากน้ำตาล แต่การที่คำถามว่าถ้าเราทานของหวานบ้างเนี่ยจะเป็นอะไรหรือไม่คำตอบคือไม่ ไม่ได้หมายความว่าน้ำตาลแล้วจะทำให้ เกิดมะเร็งหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในการผลต่อการรักษาหรืออะไรเลย แต่น้ำตาลไม่ดีแน่ครับ เพราะว่าน้ำตาลที่เป็นส่วนเกิน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะนำไปสู่การสะสม คนไข้ที่อ้วนมีไขมัน ตรงนี้ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยของการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็คนไข้ที่น้ำหนักอ้วนก็จะเป็นปัจจัยของมะเร็งหลายชนิด มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากดังนั้นน้ำตาลคงตอบว่าไม่ดีครับ ส่วนคำถามที่ว่า ตัวแทนของน้ำตาลนี่จะเป็นมะเร็งหรือไม่ ก็มีการศึกษาในระยะแรกๆ เคยมีรายงานว่ามีเป็นสารก่อมะเร็ง แต่จริงๆ เมื่อศึกษามากๆเขาก็ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ รายงานว่าไม่มีตัวไหนที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้ แต่ว่าน้ำตาลที่ที่ที่เป็นผักหวานของเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทานได้นะครับ แต่แต่ขอเน้นนิดนึงคือคนที่บริโภคน้ำตาลคงไม่ดีกับมะเร็งครับ แล้วก็น้ำตาลคงไม่ดีกับโรคอื่นๆอีกหลายชนิด สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของคนที่บริโภคน้ำตาลที่เข้มข้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดมะเร็งสูงขึ้น อันนี้เป็นเรื่องจริง ข้อแนะนำก็คือควรจะ ทานพออร่อย ไม่ควรที่จะทานให้หวานจัดนะครับ ไม่ควรที่จะใช้น้ำตาลเยอะครับ
แบบนี้หากเราลดความหวานจะทำให้ไม่เป็นมะเร็งถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกครับ ถ้าเราลดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วบอกไม่เป็นมะเร็งไม่ใช่ มะเร็งเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้เนี่ยสิ่งที่เราเชื่อกันมากที่สุดในปัจจุบัน แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนก็คือเรื่องของรหัสพันธุกรรม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มียีนที่ผิดปกติก็พร้อมที่จะเป็นมะเร็ง แล้วหลังจากนั้นมีสิ่งที่มากระตุ้นส่งเสริมด้วยจะเป็นทางด้านเคมีจะเป็นการติดเชื้อ จะเป็นเรื่องของทางฟิสิกส์ความร้อน การเสียดสี การทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะทำให้เกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นการที่มีหลายปัจจัยเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็ง ไม่ได้หมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก่อให้เกิดมะเร็ง หยุดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วหยุดเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลายคนก็จะมาถามบอกว่าหนูไม่สูบบุหรี่เลย หนูไม่กินเหล้าเลย ทำไมหนูเป็นมะเร็ง หนูเป็นมะเร็งปอดได้ยังไง ทั้งๆที่หนูไม่สูบบุหรี่ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าบุหรี่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอด มันไม่ใช่อันที่หนึ่งแล้วต้องเป็นอันที่สอง เพราะฉะนั้นต้องมีหลายปัจจัย อีกครั้งหนึ่งที่ผมเน้นสำหรับคนทั่วไปไม่ว่าก่อนเป็นหลังเป็นหรือระหว่างการรักษาก็คือสายกลางครับนะบริโภคสิ่งที่ถูกต้องคืออาหารห้าหมู่ ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็พยายามใช้พวกที่มีไขมันอิ่มตัวต่ำหน่อยนะครับ แต่พวกปลาพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยมากกว่าครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ยังพอจะมีความสุขกับการรับประทานได้อยู่นะ
ต้องครับควรจะมีความสุขกับการทานอาหารครับ
ขอบคุณค่ะ